แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง สร้างโจทย์ปัญหาจากภาพพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในตู้มีหนังสือนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ มี สิบห้า แล้วที่ถือมาอีก หนึ่ง สอง นะคะ ในตู้มีหนังสือ สิบห้า เล่ม และก็ถือมาเพิ่มอีก สอง เล่มนะคะ ให้เขียนโจทย์ปัญหาการบวกแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์ปัญหาเราอาจจะเขียนได้ว่า ต้นกล้ามีหนังสือ สิบห้า เล่ม เอามาเพิ่มอีก สอง เล่ม ต้นกล้ามีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม มีหนังสืออยู่ สิบห้า เล่มใช่ไหมคะ เอามาเพิ่มอีก สอง เล่มก็ต้องมีหนังสือเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นก็ต้องทำวิธีบวก ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบห้า บวก สอง นะคะ สิบห้า บวก สอง ต่อไปจากภาพนะคะ ให้เขียนโจทย์ปัญหาการลบแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ เราอาจจะเขียนโจทย์ปัญหาการลบได้ว่า ต้นกล้ามีหนังสือทั้งหมด สิบเจ็ด เล่ม เอาไปให้เพื่อนยืมอ่าน สอง เล่ม ต้นกล้าเหลือหนังสือกี่เล่ม มีอยู่ สิบเจ็ด เล่มนะคะ เอาไปให้เพื่อนยืมอ่าน สอง เล่ม ก็จะต้องเหลือน้อยลง เหลือน้อยลงต้องทำวิธีลบ เวลาลบต้องเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ ก็คือ สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สิบเจ็ด ลบ สอง ในการเขียนโจทย์ อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง